จะมีอยู่3ข้อเนาะแล้วก็ผอ.นำแล้วก็ให้คุณครูและนักเรียนวาดตามจากนั้นก็3ข้อนี้เนาะจากนั้นก็ผอ.ก็จะพูดคุย พฤติกรรมเชิงบวกของผู้บริหารคุณครูและนักเรียนอีกนิดหนึ่งแค่นั้นเนาะอันนั้นก็จะ กล่าวนำ3ข้ออันนี้นะครับ เอาว่าตามนะครับ คุณธรรมเป้าหมาย
คุณธรรมเป้าหมาย
ของโรงเรียนบ้านแพะพิทยา
ของโรงเรียนบ้านแพะพิทยา
มี3ข้อ
มี3ข้อ
1 ความมีวินัย
1 ความมีวินัย
2 ความรับผิดชอบ
2 ความรับผิดชอบ
3 ความพอเพียง
3 ความพอเพียง
ครับ ต่อไปผอ.ก็จะพูด อธิบายเล็กๆน้อยๆเนาะในส่วนของคุณธรรมเป้าหมายนะครับ ในส่วนของคุณธรรมเป้าหมาย3อย่างนะครับของผู้บริหาร
ตอนมานะ
ของคุณครูและก็นักเรียนนะครับความมีวินัยในส่วนแรกก็ใน
มาต้นตาล แต่กัน
เป็นเรื่องของ การแต่งกายนะครับการแต่งกายการมาโรงเรียนแต่เช้าการปฏิบัติตามกฎ ระเบียบของทางราชการนะครับในส่วนของผู้บริหาร ในส่วนของคุณครูนะครับ
อยู่
ก็เหมือนกันนะครับแต่งกายเรียบร้อยนะมาโรงเรียนแต่เช้านะครับเข้าสอนตรงตามเวลาปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางราชการ
แม่ แพ้นะครับทำอย่างนี้
นะครับในส่วนของนักเรียนนะครับก็วางรองเท้าให้เป็นระเบียบนะเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบนะเก็บขยะอะไรให้สะอาดนะครับแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน
แต่มีห้องห้องแก
คุณธรรมเป้าหมายตัวที่2นะครับในความรับผิดชอบนะครับในส่วนของผู้บริหารนะครับรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับบริหารงานด้วยความโปร่งใส และก็ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจเต็มความสามารถนะในส่วนของคุณครูก็เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของนักเรียนนะครับก็ทิ้งขยะให้เป็นที่แล้วก็รักษาความสะอาดนะแล้วก็ในห้องเรียนแล้วก็ในบริเวณโรงเรียนด้วยนะครับในส่วนที่3ความพอเพียงนะครับ
ตอนเดียวกันเลย
ความพอเพียงผู้บริหารนะครับก็ใช้จ่ายให้ประหยัดนะครับบริหารงานโดยใช้ทรัพยากรของโรงเรียนอย่างคุ้มค่านะครับคุณครูก็เช่นเดียวกันแต่ที่สำคัญก็มาที่ตัวนักเรียนนะครับ
มันเกมก็ตกลงเลยนะ ที่ อะไรแหละ ขับรถเข้ามาคนเดียวอ่ะมันก็ขับ
ก็ รู้จักประหยัด
ขับมา
แล้วก็อดออม
จำไม่ได้เนี่ย
รู้จักรับประทานอาหารนะครับให้หมดนะครับรู้จักการอดออมนะใช้
ที่ห้องในห้อง แล้ว เขาก็ออกมาก่อนแล้ว
ทรัพยากรในโรงเรียนอย่างคุ้มค่านะครับ
โต้ ก่อนเลย
รู้จักใช้
ไป
หวงแหนทรัพยากร
เนี่ย
ต่างๆของโรงเรียนนะครับ
เนี่ยรับนี่แบบเรื่องรับในห้อง
วัสดุต่างๆของโรงเรียนนะใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุด
ตื่นขึ้นมา
อันนี้ก็เป็น
กี่โมงเนี่ย5 โมงครึ่ง
คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียนของเรานะครับในปีการศึกษานี้นะครับครับก็อธิบายคร่าวๆเพียงแค่นี้นะครับ ไม่ก็หายไปแล้ว อ่ะต่อไปคุณสุนีไม่ก็หายไปแล้วอะไรอีกถ่ายรูปยังไงอีกเอาด้านนี้หันมาด้านนี้บ้างไหมดีไหม ถ่ายกับป้ายดีไหมเอาป้ายมาทางนี้หรือว่า
เดี๋ยวป้ายสองหนุ่มสาวมาอยู่ข้างหน้านะคะ
มานี่มา ลอง
แล้วก็เดี๋ยวคุณครูติจะถ่ายภาพตรงนี้นะคะ ออกไปนะคะเรียนยังอยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
มานี่มานี่มานี่ตรงนี้
ยังคงอยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ถ่ายให้เขาหลวงแม่ เขาจะนกอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวขยับให้มันตึงๆหน่อยนะครับโอ้มันลม มันลม ขยับเข้ามาขยับมาให้มัน ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมคุณสุนี
สอนคุณจะส่งมาให้อย่างไร
เอาลงนิดหนึ่งเพราะมันจะสูง
การสอน
ยังไม่รู้จะวางอันไหนดี
ประมาณที่ห้อง
มันยังมันไม่เป็นอันเนี้ย ทำยังไงอ่ะมันไม่กดอ่ะ
ก็ไปดูกัน เท่าที่ได้นะ จานอย่าเพิ่งถ่ายจานอย่าเพิ่งถ่าย รูปออกมาไม่สวย
นักเรียนยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเผื่อตัดต่อภาพ
น่ารอนะจาน ไม่เอาฟันที่ใช้ไม่เหมือนกับที่ใช้แทนฟันนะ
อ๋อ อืม วันนี้ใช้ระบบแบบถ่ายรูปแบบ ยาวๆเลยเหรอ <coughs>
ค่ะกิจกรรมเช้านี้นะคะ ได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ
ครับครับครับ
ท่านโอภาสนะคะ แล้วก็คณะครูทุกท่านค่ะ กิจกรรมดีๆวันดีๆนะคะสำหรับในเช้านี้ ให้นักเรียนทุกคนมีความสุขในการเรียนค่ะ นะคะ ยินดีต้อนรับกลับมานะคะ เปิดภาคเรียนที่หนึ่งอย่างเป็นที่สองอย่างเป็นทางการนะคะ ค่ะเช้านี้ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ